สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำข้อความแบบ WRITE on นะฮะ WRITE on ก็เหมือนว่าเราเขียนนะแต่ว่า Final มันทำไม่ได้นะ เราต้องมาใช้โปรแกรม Apple Motion นะฮะ ตัวนี้นะที่เป็นจานดาวเทียมนี่นะฮะ เปิดออกมาเลย มาแล้วนะฮะ รอแป๊บหนึ่งเทคนิคการทำ WRITE on เนี่ยมันต้องทำชิ้นต่อชิ้น เพราะว่ามันตัวหนังสือมันไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วแต่แบบตัวหนังสือด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อความเดียวกัน แต่แบบตัวหนังสือไม่เหมือนกัน ก็ต้องทำใหม่นะฮะทำทุกครั้งนะฮะทำชิ้นต่อชิ้น อันนี้เราไม่ได้ทำไปเป็น plugin เราก็ใช้เป็น Motion Project ไปเลยนะฮะ ตรง Preset ก็เป็น 1080 Frame Rate ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น 25 fps นะฮะ ตรงนี้นะ 25 fps ส่วน duration เราก็สามารถเพิ่มได้ลดได้ แต่ตอนนี้เราจะคงไว้ที่ 10 นะฮะ ถ้าใครไม่นั่นก็พิมพ์ใส่เข้าไปได้เลยนะ เป็น time code เสร็จแล้วก็กดที่ Open นะตอนนี้เราจะได้หน้าจอดำๆขึ้นมา ถ้าใครหน้าจอมันใหญ่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกมาที่ Fit นะฮะ หน้าจอมันจะลดลงมา ทีนี้เราอาจจะเห็นว่ามันดำนะฮะ เรามองหน้าจอไม่ค่อยชัดนะ เราก็มาที่ Edit มาที่ Project Property นะฮะ เราจะทำให้พื้นตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวนะฮะ อยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันกลืนกันเรามองไม่เห็นบางทีมันตกเฟรมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เราเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวก่อนดีกว่านะฮะ เขียวเข้มๆก่อนนะ อย่างเงี้ยเราจะได้เห็นชัดนะฮะว่าหน้าจอเราอยู่แค่ภายในบริเวณสีเขียวนี้นะ แต่ว่าสีเขียวอันนี้มันจะไม่ออกไปที่งานของเรานะฮะ อันนี้เป็นแค่พื้นหลังหน้ากระดาษทำงานเฉยๆ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราก็มาสร้างตัวหนังสือก่อนนะ อันนี้เราก็มาคลิกที่ตัว T นะฮะ คลิกตัว T ครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็พิมพ์นะ พิมพ์ อันนี้เราก็จะพิมพ์คำว่า VDO school นะฮะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูช่องด้านนี้นะฮะ มันจะมีคำว่า text แล้วก็มีคำว่า format ลงมาเราจะเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มขนาดฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์อะไรก็ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟอนต์ก่อน อันนี้เราจะใช้ฟอนต์แบบตัวเขียนนะฮะ เอียงๆหน่อย ใช้ฟอนต์อะไรก็ได้นะฮะ ที่เป็นแบบตัวเขียน อันนี้เพิ่มขนาด ให้ใหญ่ขึ้น นะฮะใหญ่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเราจะทำการเขียนปุ๊บๆวันนี้นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันกระพริบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เรากลับมาที่ลูกศรข้างล่างนะฮะ คลิกหนึ่งครั้งนะฮะมันก็จะกลายเป็นกล่องให้เราทันทีอันนี้เราก็จับ ลากได้สบายๆนะจะลากมาไว้ตรง กลางจอสักหน่อยนะฮะโอเค นี่ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้เราก็ ต่อไปเราก็ทำการ มาร์คให้มันเขียนขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะฮะ เมื่อได้ตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะได้กรุ๊ปตัวหนังสือขึ้นมาตรงนี้ ช่องนี้ช่อง layer อันนี้ก็จะเป็น project นะฮะอันนี้ก็เป็นกรุ๊ปอันนี้เราจะเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปให้เป็น text ก็แล้วกัน text นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปของ text ต่อไปเราจะต้องทำ mark ปิดให้ตัวหนังสือมันค่อยๆวิ่งนะฮะ เรามาคลิกปุ๊บที่โปรเจกต์นี้ก่อนเสร็จแล้วเรามาดูตรง add object ตรงนี้มีสามเหลี่ยมเล็กๆเปิดออกมานะฮะแล้วก็เราก็ add กรุ๊ปใหม่ แสดงว่ากรุ๊ปนี้จะเป็นกรุ๊ป mark นะฮะ ทีนี้เราก็ได้กรุ๊ปใหม่ขึ้นมาอยู่เหนือ text นะฮะกรุ๊ป mark ก็จะบัง text ไว้ก่อน เราก็มาที่ เครื่องมือนะฮะมันมีเครื่องมืออยู่2ตัวก็คือตัวนี้เป็นปากกากับตัวนี้เป็นแบบ ขีดได้เลยนะฮะอันนี้เราก็สามารถที่จะขีดแบบนี้แล้วก็ปรับเส้นโค้งได้แต่อันนี้เราถ้ามือนิ่งนะใช้ตัวนี้ได้เลยไวนะฮะเราเอาตัวนี้ก็แล้วกัน มืออาชีพอยู่ละคลิกตึ๊บนะฮะหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมันจะมีกล่องตัวนี้ขึ้นมานะฮะกล่องนี้เรียกว่าฮัทนะถ้าใครไม่มีกล่องตัวนี้ขึ้นมานะฮะกล่องมันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะเปิดที่นึงปิดเปิดที่นึงโชว์นะฮะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ คลิกออกมาเลยนะฮะ แล้วเราก็มาเลือกที่ Basic Solid ถ้าใครเป็น Basic Solid อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเปิดขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไร ทีนี้เรามาดูในกล่อง HUD มันจะมีตัวนี้ฮะติ๊ก Write On ฮะอันนี้มันไม่ได้ติ๊กเราติ๊กเลยนะฮะติ๊ก Write On ไว้นะฮะ2อัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีของตัวที่เราจะเอาลงไปทีนี้เพื่อให้ความเด่นชัดเราจะเปลี่ยนจากสีดำให้เป็นสีแดงซะนะฮะ จิ้มไปนะอ้าวสีแดงนะฮะ แล้วก็3พิกเซลอาจจะน้อยไปอาจจะเอาสักประมาณ10พิกเซลนะฮะ10พิกเซลเลย นะฮะโอ้10พิกเซลเอามาเทียบก็ยังเล็กกว่าตัวนี้เพราะฉะนั้นมักจะต้องใหญ่กว่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะปรับเป็นสัก15เลยนะฮะ แล้วแต่ ตามใจชอบนะครับเพราะตรงนี้มันปรับได้นะฮะ ทำเสร็จแล้วก็มาปรับใหม่ได้เสมอนะฮะทีนี้ ปรับเรียบร้อยแล้วเราก็มาล่างวาดทับไปเลยนะฮะอันนี้เราก็จะเริ่ม ทับจากนี่ มานี่นะฮะเหมือนเราเขียนหนังสือนะปื๊ดมาอย่างนี้เลย ลากไป แล้วก็หล่นมาที่ตัว O หลุดมาที่ตัว S นะฮะ ลากไปเลยนะฮะแล้วก็ จะมาที่ตัว C จืด จืด O L นะฮะแล้วก็ปล่อยมือนะฮะ ตอนนี้เราเหมือนมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลากตัวนี้ชืดนี่มาแล้ว พอเราลากมาสักประมาณตรงนี้มันจะขึ้นเลขนะฮะเราจะเอาแค่สัก5นะฮะ5ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหมายความว่า5วินะฮะแล้วเราก็หดตัวนี้กลับเข้ามา ปึ๊บให้มันอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็คือมันจะเริ่มแอนิเมชันมาฟืดฟืดฟืดจนถึง5วิแล้วมันก็จะหยุดนอกนั้นตรงนี้มันก็จะโชว์ภาพที่ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราเอามาภาพมาไว้ตรงสุดท้ายเลยก็แล้วกัน ทีนี้เรามาดูโอ้ฝีมือนะ <laughs> อันนี้เราปรับได้นะฮะทีนี้เราจะมาปรับให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยเพราะว่าอันนี้มันยังบังไม่สนิททีนี้เราต้องมาทำให้เส้นที่บังเนี่ยใหญ่กว่าเส้นข้างหลังแล้วก็ดัดมันนะฮะแล้วก็มาที่เครื่องมือตรงนี้ กดสามเหลี่ยมมันจะย้อยลงมามันจะมีคำว่า edit point อยู่นะฮะเราคลิกเลือกที่ edit point มันก็จะมี ช่องขึ้นมานะฮะเล็กๆให้เราปรับได้ทีนี้เรามาทำให้มัน ใหญ่ก่อนเรามาที่ด้านนี้นะฮะเห็นคำว่า shape อยู่นะฮะเปิด shape ออกมา จะเห็นที่ช่อง outline มันจะมี ช่องแปลงนะฮะว่าใหญ่แค่ไหนนะฮะกว้าง ตอนนี้เรา16อยู่เราปรับไปเลยนะฮะ ปรับให้มันใหญ่กว่า ตัวหนังสือนะฮะมันจะได้บังนะฮะอันนี้ก็ จะประมาณแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาดัดนะฮะพอปรับเสร็จแล้วเราก็มาดัดตรงนี้ที่มันขาวอยู่ใช่ไหมฮะเราเห็นจุดเล็กๆเราก็ดัด ดัดแล้วเราก็จะเห็นว่ามันบังไม่มิดถ้าลักษณะมันบังไม่มิดอย่างนี้แสดงว่า เส้นมันน้อยไปเราก็มาเพิ่มเส้นบังอีก โอเคนะฮะ อันนี้เราเพิ่มไป 37 เส้นบังนะฮะ อันนี้แล้วเราก็มาดัด อย่าให้มันเห็นขาวๆตรงนี้นะฮะ เนี่ยเราสามารถที่จะใช้แกนตัวนี้ จุดเล็กๆนะฮะ ที่เป็นจุดอยู่ตรงนี้มันสามารถที่จะดึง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 แล้วก็ดัดได้ นะฮะ สามารถที่จะลบทิ้งได้ด้วยนะฮะ อันไหนที่มันติดกันมากดัดยากก็ลบทิ้งไป แล้วก็ใช้จุดอื่นแทนก็ได้นะ อันนี้ก็ ดันเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะ ลบ นี่ดัดหน่อย ดัดไม่ให้เห็นขาวๆเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เราก็จะมา ทำให้มันลิงก์กัน ลิงก์กันทำยังไงนะฮะ กลับมาที่ layer นะฮะ ที่ group text นะฮะ คลิกที่ group text แล้วก็ยุบลงไปก่อน ให้มันเป็นแถวเดียวนะฮะ ตอนนี้ในอันนี้เราจะเรียกว่ากรุ๊ปถ้าเราปล่อยออกมา อันนี้เราจะเรียกว่า layer ตัวนี้อยู่ใน group text ยุบขึ้นไปย้ายแถวเดียว เสร็จแล้วเราค่อยคลิกขวานะฮะ แล้วก็มาเลือกที่ add image mask มันก็จะมีช่องขึ้นมาให้เรา เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะฮะ หรือตรงนี้อันเดียวกันนะฮะแล้วมันขึ้นมา ทีนี้เราก็มาจับเอา group mask นะฮะกรุ๊ปบนนะฮะ เดี๋ยวยุบไปก่อนฟึบอย่างนี้นะฮะยุบเสร็จแล้วไอ้นั่นหายไปไม่เป็นไรฮะ เราคลิกตึ๊กตรงนี้มันก็จะขึ้นมา เราก็เอาเมาส์จับนะฮะจับที่กรุ๊ปเลยนะฮะ จับลากมาแบบนี้เลย ลากลากลาก แล้วก็มาหย่อน ตึ้งลงไปในนี้ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้ว ลอง play ดูนั่น แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ กด spacebar play จ้าเรียบร้อยนะฮะ อันไหนที่ ดูแล้วมันมีขาวๆหล่นออกมา แล้วก็ใช้วิธีการปรับไปอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เนี่ยแค่นี้เองนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตัวหนังสือ WRITE On นะฮะ ใครสนใจโรงเรียน Motion เลยนะฮะ มีเพียบเลยเทคนิคดีๆ ทั้งนั้น จะทำการแชร์งานไปที่โปรเจกต์ของเรานะฮะ อันนี้เราจะเซฟไฟล์เอาเฉพาะตัวหนังสือวิ่งเนาะ พื้นข้างหลังมันจะเจาะใส อันนี้จะไม่ติดไปด้วยนะฮะ อันดับแรกเราก็มาเซฟก่อนมาที่ไฟล์นะฮะ save as ก่อนเราเซฟโปรเจกต์เราก่อน เซฟเก็บไว้ก่อนนะฮะ อันนี้เราอาจจะเขียนชื่อ ที่เราต้องการนะ อันนี้ก็คือคำว่า VDO school เนาะเราจะเซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อนนะฮะเกิดเดี๋ยวหาย <laughs> เราสามารถที่จะเอา ตัวโปรเจกต์ตัวนี้มาแก้ได้นะฮะ